สวัสดีครับผมนะครับอนุชานุเตอร์วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับจำหน่ายสินค้าหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับขนาดสามสิบหรือขนาดสามตันนะครับที่มีความฮิตความยอดนิยมครับตั้งแต่ในอดีตสู่ปัจจุบันก็ยังมีความฮิตความยอดนิยมครับคือเป็นไปไม่ได้นะครับที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับคือรายการนี้เป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาดสามตันเป็นแบรนด์ KOMATSU PC สามสิบนะครับขีดเจ็ดหรือรุ่นเจ็ด คือสินค้านะครับรายการนี้มาพร้อมกับรูปแบบตู้เก๋นะครับสำเร็จรูปนะครับสวยๆเลยนะครับซึ่งณปัจจุบันหาแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วก็คือรายการนี้นะครับเป็นหนึ่งรายการที่ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นรถที่มีความ ไม่จุกจิกจู้จี้นะครับแล้วก็เป็นรถที่มีความอึดความคงทนมากกว่าหลายค่ายแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือเป็นรถที่มีความน่าใช้และลงตัวหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้วยการที่หาช่าง service นะครับหรือหาช่างมาซ่อมแซมหรือหาอะไหล่ทั่วไปตัวนี้อาจจะ ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับคือผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับเพราะว่าเป็นรถที่มีความแบบครบครันไม่ต้องกังวลอะไรมากหลังการขายนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU นะครับรหัสโค้ดลงว่า สาม ดี แปดสี่ สาม ดี ย่อมาจากคำว่าสามสูบแปดสิบสี่ย่อมาจากคำว่าปริมาตรของกระบอกสูบนะครับคือโตที่แปดสิบสี่มิลลิเมตรคือสินค้ารายการนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วของยูชิดะนะครับหรือค่ายยูชิดะนะครับแล้วก็ส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นสั่งการโดยระบบน้ำมันแล้วนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกชั่วโมงใช้งาน สองพัน จอมอนิเตอร์แสดงผลทุกอย่างนะครับตามปกติระบบระบบไฟระบบแต่ระบบ ไฟสปอตไลท์ไซเรนและรวมไปถึงปัดน้ำฝนนะครับคือทำงานได้ตามปกตินะครับอ่าแล้วก็คือรายการนี้ผมว่าจากฐานล่างนะครับคือช่วงล่างเนี่ยก็คือมุมซ้ายผานดันไปมุมขวาผานดันนะครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับเผื่อท่านใดนะครับคืออยากจะทราบข้อมูลตรงนี้พออาจจะมีเทรลเลอร์นะครับอาจจะต้องการว่ามันรถเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ส่วนรูปแบบบุ้งกี่นะครับคือบุ้งกี่ความกว้างอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรเป็นบุ้งกี่คู่รถมาหรือบุ้งกี่ติดญี่ปุ่นมาเลยนะครับคือฟันสี่ซี่นะครับมีแก้มข้างนะครับคือนะครับอ่านะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับก็คือขอพูดนิดนึงวิจารณ์นิดนึงเป็นรถที่ มีความเร็วนะครับมีความเร็วความไวอยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบเรื่องความคล่องตัวอาจจะ drop ไปมากๆเลยนะครับอาจจะอยู่ที่หกเต็มสิบด้วยอาจเป็นท้ายยาวเทอะทะนะครับไม่เหมือนรถตูดสั้นตูดสั้นจะมีความคล่องตัวกว่าตูดยาวเทอะทะกว่าแต่ตอนนี้ไอ้ตูดยาวเนี่ยมีข้อดีตรงเรื่องการซ่อมแซมการซ่อมแซมห้องเครื่องใหญ่การเข้าถึงของประจงประแจเนี่ยคือคือค่อนข้างจะดีกว่าพวกรถตูดสั้นผมให้คะแนนสิบเต็มสิบนะครับแล้วก็เรื่องการความอึดความคงทนเนี่ยตัวนี้ผมให้เก้าเต็มสิบนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีนู่นนี่อะไรอย่างงี้บอกตรงคือเรื่องเทคโนโลยีตัวนี้ไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีอะไรมากมายเลยเป็นแค่หน้าปัดหน้าจอพวกมอนิเตอร์ต่างๆไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้ซับซ้อนอะไรซวยหน่อยมีแค่ safety control กับกระต่ายเต่าแค่นั้นนะครับแล้วก็สินค้านะครับคือรายการนี้ผมมาเสนอค่าตัวนะครับเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รวมบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับและที่ขาดไปไม่ได้นะครับคือของแถมนะครับแบบครบครันอย่างที่ผมลงให้ท่านได้เห็นนะครับในภาพหน้าจอนะครับเป็นชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงที่ต้องมีคู่รถอยู่แล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนใครเราออกรถยนต์มาและมีผู้อุปกรณ์ยางอะไหล่อุปกรณ์ประจงประแจของผมก็มีนะครับมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับมีคู่มือให้อีกเล่มหนึ่งในการดูแลนะครับว่าทุกๆระยะกี่ชั่วโมงเนี่ยควรจะเปลี่ยนถ่ายจุดไหนตำแหน่งไหนอันนี้คือผมขอสงวนสิทธิ์นะคือเราไม่ได้ทำขายนะครับแต่คือเราทำเพื่อสินค้าของเราเท่านั้นถ้าไม่ซื้อรถจากเราคือเราก็ไม่สามารถมอบให้ได้ข้อมูลตรงนี้นะครับอ่านะครับคือสินค้านะครับคือรายการนี้ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับช่องทางทุกอย่าง YouTube Facebook ไอ ดี ไลน์ Instagram ติดต่อมาได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับขายสินค้านิดนึงโฆษณาหน่อยนึงนะครับทางร้านเราจะมีอีกสาขาหนึ่งจำหน่ายอะไหล่นะครับครบวงจรนะครับหลายหมื่นรายการนะครับมีครบวงจรไม่ว่าท่านจะเคยซื้อรถกับผมหรือไม่เคยซื้อรถกับผมก็แล้วแต่เป็นคนแปลกหน้าหรือหน้าใหม่ก็แล้วแต่ผมสามารถนะครับให้คำปรึกษาได้ทุกรูปแบบนะครับก่อนที่ท่านจะได้เปลี่ยนอะไหล่จริงนะครับโทรปรึกษาได้นะครับทางร้านเรามีอะไหล่ครับคือครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หัวแยกหัวสว่านจอดินเกียร์ยางแท็กเหล็กแท็กยาง เครื่องยนต์ฝาสูบปาเกนนู่นนี่ซีลกระบอกสายเฮลิกแล้วก็ roller carrier อะไหล่ช่วงล่างมีทุกอย่างนะครับมีสติกเกอร์มีอะไรมีนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงเลเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณครับ